ประชุมใหญ่ประจำปี ก็กำหนดวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 กิจกรรมก็มีทำบุญ สวดมนต์โดยพระ ในวัด สร้อยทอง10 รูป ถวายอาหารพระภิกษุสามเณรด้วย องค์สวดมนต์นะครับ10 รูปนั้นองค์แรกถวาย 2,000 บาท รูปต่อไป รูปละ 1,000 บาท นะครับคุณสมศักดิ์จะเป็นเจ้าภาพถวายไทยธรรม10 รูปเลย ครับ อาหาร และจัดสถานที่นั้นท่านเจ้าคุณก็จะ รับ เป็นผู้ให้แม่ครัวดำเนินการนะครับถวายท่าน 10,000 บาท และก็ถวายพระที่มาร่วมฉันทั้งสามเณรด้วย รูปละ200 บาท
ไม่เดี๋ยว
แล้วมีอาหาร
ถวายหัวหน้าประมุข2,000พระอีก9 รูปองค์ละ1,000ไม่ใช่เหรอไม่มีนี่
มีแล้วครับ
มี สวดมนต์
สวดมนต์นะ แจ้งแล้วครับก็ที่มาร่วมฉันพระภิกษุสามเณรที่มาร่วมฉันเพลก็รูปละ200 บาท
ประมาณ40 รูป
ครับ เรื่องอาหารนั้นก็จะมีคุณเสมือน พี่ล้วนแจ้งผมมาสักครู่นี้ว่าจะมีต้มยำกุ้งแล้วก็ ไอศครีม1 ถัง มีผมก็จะเรื่องผลไม้นะครับ ท่านพระครูประหลัดโสพลวัดก็จะมีญาติโยมมาร่วมทำบุญอีกหลายท่าน พิธีกรก็มอบให้ท่านทวีสุรกันตะแล้วก็ท่านวิโรจน์พิษเพ็งเป็น พิธีกร จับฉลากมอบให้ท่านราเชนันทสิริสิน คุณปิยชนเจนป้อมและคณะไม่ทราบว่าใครบ้างนะที่จะมาร่วมทำบุญ สำหรับท่านเจ้าคุณมงคลทับคอ ท่านวิโรจน์จะเป็นคนแจ้ง นิมนต์ท่านมานะครับ สำหรับผู้ที่จะรับ ปัจจัยใน รับเงินในการมาทำบุญทอดพระป่านะครับถือว่าทอดพระป่าก็แล้วกัน ก็มีผมมีพี่ล้วนมีคุณเสมือนพี่เสมอ ครับ การ ท่านประธานได้เสนอ เกี่ยวกับการสอบบาลีที่วัดมงคลทับคล้อ ปีนี้ สอบได้2รูปนะครับโดยท่านพระมหามานพเป็นผู้สอน ก็ได้แสดงความคิดเห็นกันว่าจะเสนอการตั้ง ให้มีการเรียนการสอนที่นั่นแต่ว่าก็ ยังสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นไปได้ยาก ท่านก็สนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่
ต้องไปคุยกัน
ต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันประชุมใหญ่ผมว่าน่าจะเสนอในที่ประชุมให้ท่านเจ้าคุณ
นั่นใช่มาไปพูดคือคน
ท่านมาฟังท่านพูดด้วยครับ
มาพูด ใช่
การเสนอ ให้จัดทำ โล่กับ คณะศิษย์ที่ มีตำแหน่งสูงแล้วก็ พระภิกษุสงฆ์ที่ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็ สรุปว่ายัง ไม่ ได้ดำเนินการนะครับ แต่ จะทำ โล่เกียรติบัตรให้กับคุณสมศักดิ์ ศรีเจริญ เพราะว่าได้มอบเงินกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อก่อตั้งฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับชุมนุมศิษย์มงคลทับคล้อ มานะครับก็เข้าใจแล้วนะครับว่าสมศักดิ์ต้องมา รับด้วยครับ
ไฟบังคับใช่ไหมเนี่ย
แล้ว
ในนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่เฉพาะ
ไม่มาไม่ได้ไม่มาไม่ได้นะ
เพราะว่า คุณสมศักดิ์มีอุปการะ
ครับครับ
เพราะต้องจัดเครื่องไทยธรรมมาด้วย
มาก เรื่องต้องพูดให้กว้าง
เข้าใจแล้วครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่ท่าน พระมหาอู๊ดหรือท่านพระครูสังฆรักษ์อู๊ดนะครับ แจ้งว่าท่านวันอายุวัฒนมงคลของ พระราชธรรมมุนีวัดคลองธรรมชาตินั้นวันที่ 10 มิถุนายนท่านจะทำบุญอายุ ครับ ชาปนกิจ สงเคราะห์จะประชุมในวันประชุมใหญ่ประจำปีนะครับ และก็ปีนี้ ถือว่าเป็นการทำบุญ ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและเป็นการทอดพระป่า สามัคคี
เพื่อสมทบ
เพื่อสมทบกองทุนชุมนุมศิษย์มงคลทับคล้อ นะครับ ส่วน เรื่องซื้อทองก็ ไว้พิจารณาทีหลัง นะครับครับคุณสมศักดิ์เสนอมาดีมาก ขอบคุณมาก ครับผมขอ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อกี้ท่านประธานบอกว่า คุณอุดมปุ้ยซาท่านเป็นท่านประธานท่านเสมือนว่าอุดมปุ้ยซาเป็นศิษย์รุ่นเดียวกับผมนี่แหละแต่ว่า
พี่พี่
นะ
คุณพี่หนึ่งพี่
เป็นลูกพี่เลยแต่ว่าสอบเรียนได้พร้อมกัน ป่วย อยู่ที่ทับคล้อก็ อนุมัติเงินเยี่ยมเยียน ครับ แล้วถ้ามีศิษย์ท่านใดที่เจ็บป่วยหรือ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังไงก็แจ้งมาแล้วผมจะขออนุมัติประธานเบิกเงินเพื่อช่วยเหลือกัน วันนี้ก็คงจะ มีเรื่องที่พวกเราได้ ถกเถียงกัน มา พอสมควรนะครับขอบพระคุณทุกท่าน
ไม่งั้นถามเพิ่มที่วันที่10อ่ะคล้ายวันสมเด็จพระบนของอาจารย์เจ้าคุณราชวัดคลองธรรมชาติใครไป
ผมว่าจะไป
พอดีติดสอนจะเลยไปคงไปไม่ทันตอนเย็นเพราะว่าสอนเช้าสอนบ่ายคงไปไม่ได้เลยใครไปก็เป็นตัวแทนของหมู่คณะก็สักการะท่านหน่อย
ครับ ครับครับครับผม
ก็อนุมัติเงินมาดิ
อนุมัติเงินอยู่แล้ว 2,000 บาท
เพื่อสักการะท่านหน่อยแล้วก็แจ้งเราจะทำบุญวันนี้
ครับ
เดี๋ยว
ท่านทราบด้วยเลย
ไปเดี๋ยว
นะแจ้งให้ท่านทราบด้วย
แจ้งทางบุญสารวันที่30ให้ท่านทราบด้วยเลย
ได้ครับ
ไม่ได้ไปด้วยกันเพราะว่าไปแขกกลับมาแล้วจะขึ้นเลย
ครับครับ